ชีวิตในสังสารวัตรมีเพียงบุญและบาปเท่านั้นที่คอยจิงช่วงและช่วงชิงเงินอยู่ตลอดเวลาบุญและบาปจงเป็นสิ่งที่อยู่ใกล้ตัวเราและก็อยู่ในตัวเราเพราะเป็นสิ่งที่เกิดจากการกระทำทางกายวาจาใจของเราคนส่วนใหญ่มักใจะให้ความสำคัญกับสิ่ง จะอยู่กลตัวมากกว่าโดยมองไม่เห็นคุณค่าของสิ่งที่อยู่ใกล้ตัวทั้งๆท,ที่จริงแล้วเป็นสิ่งที่สำคัญและจำเป็นที่สุดในชีวิตเพราะบุญจะทำให้ชีวิตของเรานะ่ะรุ่งโรจน์โชตนาการส่วนบาปจะทำให้ชีวิตตกต่ำย่ำแย่ไม่ว่าจะเป็นมน,นุษย์หรือเทวดาหากหมดบุญก็หมดสิทธิ์ แม้ชีวิตตัวเองก็รักษาไว้ไม่ได้แต่เป็นเทวดาก็ต้องจุติเป็นมนุษย์ก็ต้องละจากโลกไปหมดสิทธิในการที่จะอยู่ครอบครองทั้งรูปสมบัติทรัพย์สมบัติและก็คุณสมบัติหรือแม้กระทั่งชีวิตของตนดังนั้นบุญยังเป็นสิ่งสำคัญที่เราจะต้องสั่งสมมาไว้เสมอ ทั้งให้ทานรักษาศีลและก็เจริญสมาธิภาวนาต้องทำกันให้เต็มที่จะได้ประมาทในการสั่งสมบุญกันนะจ๊ะพระสัมมาสมพุทธเจา้าตรัสไว้ในสิริโจราชาดกว่าคนไม่มีบุญจะมีศิลปกะก็ตามไม่มีศิลปกะก็ตาม มีความขนขวายรวบรวมรัพย์ไว้เป็นจำนวนมากแต่คนมีบุญเท่านั้นย่อมได้บริโภคใช้สอยทรัพย์เหล่านั้นพอกระรั์สมบัติเปน็นน้ำมากย่อมเลื่องเลยผู้ไม่มีบุญเสียและเกิดขึ้นกับบุคคลผู้ที่ได้ทำบุญไว้ในที่ทุกสถานอันหนึง่งโอกระซั์สมบัติเปน็นอันมาก ย่อมเกิดขึ้นแก่ผู้มีบุญในที่แม้ไม่ใช่สถานที่เกิดแห่งทรัพย์ทั้งหลายบุญเป็นบอ่อเกิดแห่งความสุขและความสำเร็จในชีวิตตั้งแต่พู้ตุชนจนถึงพระอริยเจ้าเป็นสิ่งที่อยู่เบื้องหลังที่ทำให้เราได้รูปสมบัติที่งดงามแข็งแรง มีอายุขายืนยาวเป็นที่ดึงดูดตาดึงดูดใจของมหาชนทั้งหลายมีทรัพย์สมบัติมากทั้งแก้วแหวนเงินทองเพชรนินจินดาพวกพ้องบริวารร่างพร้อมด้วยอุปกรณ์ในการสร้างบารมีมีคุณสมบัติเต็มเปี่ยมบริบูรณ์ทุกอย่างสมบูรณ์ในสมบัติทั้งที่เป็นของมนุษย์ แะที่เป็นของทิพย์ลาบยศสรรเสริญสุขมรรคผลนิพพานสมบูรณ์หมดทุกประการดังนั้นบุญยังเป็นแหล่งกำเนิดที่สามารถธรรมาดาในสิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นมาดวงบุญนั้นอยู่ที่ศูนย์กลางกายภายในของกายทุกๆก,กายเป็นดวงบุญที่สอนซ้อนกันอยู่ภายใน เป็นผังสำเร็จที่ติดเล่าไปทุกภพทุกชาติตราบกระทั่งเข้าสู่อายตนนนิพพานคนไม่มีบุญก็เหมือนผลไม้พันไม่ดีถึงแม้จะใส่ปุ๋ยพรวนดินรดน้ำบำํำรุงรักษาอย่างดีแต่ยังมากก็ทำให้ผลดกขึ้นมาบ้างจะทำให้มีรสโอชาขึ้นกว่าเดิมนั้น เป็นไปได้ยากดังนั้นคนมีบุญน้อยเวลาจะทำอะไรก็ต้องใช้ความเพียรพยายามอย่างหนักและเสียเวลามากทั้งยังติดติดข,ขัดขัดมีปัญหาอุปสรรคเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลาแม้จะรวบรวมทรัพย์ไว้เป็นจำนวนมากก็ไม่ได้ใช้ทรัพย์นั้นแต่คนมีบุญมาก เวลาจะทำกิจการงานใดก็จะสำเร็จลุล่วงได้โดยง่ายไม่ว่าผู้มีบุญจะไปอยู่ที่ไหนพสาสมบัติก็จะมาเกิดขึ้นมารองรับให้ผู้มีบุญได้ใช้สร้างบารมีเหมือนดังเรื่องที่หลวงพ่อจะได้นำมาเล่าให้ฟังกันในวันนี้นะจ๊ะเรื่องนี้ได้เกิดขึ้นในสมัยของพระกัสสปะ สัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นเรื่องของธิดาท่านหนึ่งจะเกิดในตระกูลมั่งคัง่งในสมัยนั้นหลังจากที่สมเด็จพระผู้มีพระเจ้าได้เสด็จดับขันธปรินิพพานแล้วชาวเมืองกำลังช่วยกันสร้างพระเจดีทองที่มีความสูงประมาณหนึ่งโยศกบัญจุพระบรมสารีริกธาตุ ของพระกัสสปะสัมมาสัมพุทธเจา้าเสสวดีกุมมาริกาดาวเยงสถานที่ก่อสร้างพระเจดีย์ร้อมกับมารดาไปเห็นชาวเมืองต่างก็ขยันเงินแข็งในการก่อสร้างพระเจดีย์จึงถามแม่ว่าพวกชาวเมืองเเขากำลังสร้างอะไรกันอยู่ อมแม่ของกุมาริกานั้นบอกแกนางว่าเขากำลังทำอิฐทองคำเพื่อสร้างพระเจดีกันอยู่จะลูกกุมาริกาพอได้ฟังข่าวบุญอันเป็นมงคลเช่นนั้นก็เกิดปีติเลื่อมใสขึ้นมาทันทีอยากจะมีส่วนร่วมในบุญใหญ่ครั้งนั้นด้วยจึงตัดสินใจถอดเครื่องประดับที่ติดตัวมา และก็บอกกับแม่ว่าแม่จ๋าหนูขอสละสร้อยคอเส้นนี้เพื่อร่วมสถาปนาการสร้างพระเจดีทองในครั้งนี้ด้วยขอคุณแม่ช่างเอาเครื่องประดับนี้ก็ะทำเป็นอิฐทองคำเพื่อสร้างพระเจดีด้วยค่ะแม่ของกุมอริกาฟังแล้วก็ปิติขนลุก ชูชันร้อมกับอนุมัตนากับลูกว่าดีแล้วลูกลูกให้ไปเถิดแล้วบุญใหญ่ในครั้งนี้ก็จะได้ติดตัวลูกไปทุกภพทุกชาติแล้วนางก็เอาเครื่องประดับของลูกสาวส่งให้แก่ช่างทองเมื่อช่างทองรับเครื่องประดับไปแล้วก็อนุมันาในการทำบุญของหนูน้อย ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าอาศัศจรรย์ทีเดียวที่เด็กหญิงตัวน่นน้อยจะกลับมีหัวใจกล้า,าหาญและยิ่งใหญ่ถึงเพียงนี้นะจ๊ะต่อมานานก็ได้ตามตรึกระลึกนึกถึงบุญใหญ่ในครั้งนั้นเรื่อยมาและก็ได้สั่งสมบุญอยู่เป็นประจำจนตลอดชีวิตเจนกระทั่งถึงวาระสุดท้าย ภาพการสร้างบุญใหญ่ในการสร้างพระเจดีย์ก็มาปรากฏให้เห็นอย่างชัดเจนแจ่มใสเมื่อลาจากอัตภาพนั้นแล้วก็ได้ไปบังเกิดในเทวโลกมีบริวารและวิมานอันใหญ่โตโอรานมีรัศมีกายสว่างสวัยประดุดทองคำนางได้ท่องเที่ยวสวยสุข อยู่ในเทวโลกเป็นเวลาย,ยาวนานและท่องเที่ยวอยู่เฉพาะในสุกติภพอย่างเดียวจนมาถึงยุคสม,มัยของพระสัมมาสมัมพุทธเจ้าของเรานางก็ได้มาเกิดในบ้านตำบลหนึ่งชื่อนารก,กะหรือบางแห่งเรียกว่าบ้านนาลันทาในแคว้นมคตอูญ,ญาาได้ตั้งชื่อกุมาริกานั้นว่าเสสวดี แล้วว่าผู้มีบุญวิเศษนางได้รับการเลี้ยงดูอย่างดีจากบุคคลรอบข้างจนกระทั่งเติบโตเป็นสาวมีอยู่วันหนึ่งมารดาได้ใช้ให้นางไปซื้อน้ำมันที่ตลาดและในวันนั้นมีพ่อค้าคนหนึ่งซึ่งเป็นบุตรเศรษฐีได้ขุดทรัพย์สมบัติของบิดาที่ได้ฝังเอาไว้ เป็นจำนวนมากเพื่จะได้เอาเงินทองแก้มณีและแก้มุกดาเป็นต้นเหล่านั้นมาใช้แต่ด้วยอำนาจบาปกรรมของบุตรเศรษฐีมาบดบังทำให้ทรัพย์สมบัติที่ขุดขึ้นมาเนี่ยกลายเป็นฐานเป็นกระเบื้องก้อนหินและก้อนกรวดจนหมดสิน้นถึงแม้เหตุการณ์จะเป็นเช่นนี้ พ่อค้าก็ไม่ยอมละทิ้งทรัพย์สมบัติเหล่านั้นกลับขนไปกองไว้ที่ตลาดด้วยความหวังว่าถ้าหากมีผู้มีบุญมาพบเข้าก็คงจะเห็นเป็นเงินเป็นทองขึ้นมาอย่างแน่นอนและแล้วความหวังของพ่อค้าหนุ่มน,นั้นก็สำเร็จที่ผลเมื่อนางเสสวดีเดินไปที่ตลาด เดินก็ไปหาพ่อค้าแล้วก็ถามขึ้นว่าทำไมท่านจึงเอาแก้ออกวมณีเงินทองมากมายมากองไว้เช่นนี้แล้วเงินทองและแก้ออกวมณีเหล่านี้เนี่ยควรจะเก็บไว้ให้ดีในที่มิชิดม่ใช่หรือพ่อค้าก็ได้เห็นนางไปจับต้องสมบัติเหล่านั้นดูในที่สุด ทานก็กลายเป็นแก้วแหวนเงินทองเหมือนเดิมนมเศรษฐีรู้สึกซาบซึ้งในบุญคุณของนางจึงได้ผู้ใหญ่ไปสู่ขอนางมาเป็นภรรยาเมื่อพ่อค้าหยุดครองคู่กับนางก็ได้เห็นความประพฤติของนางล้วนแล้วแต่เป็นไปในทางที่ดีจึงเปิดประตูเรือนคลัง แล้วถามนางว่านังหญิงจะมองเห็นอะไรในขลังนี้บ้างนางตอบว่าทีฉันมองเห็นเงินทองคำและแก้วมณีจำนวนมากกองอยู่พ่อค้าหนุ่มจึงเล่าให้นางฟังว่าทรัพย์สมบัติเหล่านี้เนี่ยได้หายไปหมดเพราะบาปกรรมของพี่แต่วันนี้ทรัพย์สมบัติได้กลับมีขึ้นมาอีก ด้ยบุญบารมีของน้องเพราะฉะนั้นนับแต่นี้ไปน้องคนเดียวจงจัดแจานดูแลทรัพย์สมบัติทั้งหมดในบ้านนี้ส่วนพี่เนี่ยจะใช้สายเฉพาะส่วนที่น้องให้เท่านั้นส่วนว่าเรื่องราวของนางเสสวดีสาวิกาจะเป็นอย่างไรต่อไปนั้น เราคงต้องมาติดตามกันต่อในวันถัดไปนะจ๊ะจากเรื่องนี้เราก็จะเห็นว่าบุญเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดทั้งบุญหยาบและบุญละเอียดหากหมดบุญแม้ทรัพย์สมบัติที่มีอยู่ก็มีอันต้องแปรสภาพหรือเปลี่ยนมือไปจะประโยู่กับเฉพาพระผู้มีบุญเท่านั้น ู้มีบุญไม่ว่าจะไปเกิดอยู่นที่ใดก็าตามบุญนั้นก็จะตามไปให้ผลในสถานที่นั้นและในการทุกเมื่อดังนั้นรเราต้องสั่งสมบุญกันให้เยอะๆนะลูกนะและบุญที่สำคัญที่สุดคือการทำใจหยุดใจนิ่งเพื่อให้ก่อถึงพระรัตนตรยัยภายในตัวเพราะฉะนั้น ให้มันประพฤติปฏิบัติธรรมกันอย่ากเกียรคร้านในการทำความเพียรเพราะสิ่งนี้จะเป็นที่พึ่งอย่างสำคัญให้กับเราในการสร้างบาร,รมีเไปสู่ที่สุดแห่งธรรมกันนะจ๊ะในที่สุดนี้หลวงพ่อขออวยพรให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญ ให้ประสบความสำเร็จในชีวิตในธุรกิจการงานและสิ่งที่พึงปรารถนาให้มีมหาสมบัติบังเกิดขึ้นเอาไว้ใช้สร้างบารมีอย่างไม่รู้หมดสิน้นให้มีสุขภาพพรานนมัยสมบูรณ์แข็งแรงมีอายุขายยืนยาวได้สร้างบารมีกันไปนานๆ ให้ครอบครัวอยู่เย็นมันสุขเป็นครอบครัวแก้วครอบครัวธรรมกายครอบครัวตัวอย่างของโลกให้มีดวงปัญญาสว่างสวัยได้เข้าถึงพระธรรมกายโดยง่ายได้เร็วพลันจงทุกท่านเทินธรรมกายเจดียมณีอนันต์จักรวา สทุกสถานปราบนิพพานถึงสุขแห่งธรรมมาเธอท่านผู้ใจบุญมาช่วยคำจุนพระพุทธศาสนาร่วมกันสถาน